สวยครับ ไปครับแล้วเราการเด้นไง การเด้นออกปีกไปดิ การเด้นออกปีกแล้วก็โอ้โหดูการจ่ายทะลุช่องลูกนี้มันคือการจ่ายแบบใหม่แบบสับนี่คือการจ่ายแบบใหม่แบบสับที่มันสับและจ่ายจ่ายแล้วสับ สวยครับ สวยครับลูกนี้อ้าว อ้าวน้องชายพี่ชิปนะเนี่ย นี่คือการการเด้นของแผนนี้ครับคุณผู้ชม กราบสวัสดีมิตรรักแฟน jujija ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับรี patch ใหม่มานะครับตั้งแต่อัปเดต patch ใหม่และ re-rank มารู้สึกว่าเล่นยากขึ้นมากนะครับด้วยเรื่องของ gameplay ใหม่ๆที่เราต้องปรับตัวปรับใจปรับชมัยปรับจิตกันวันนี้จุก็ได้ขึ้นมาสู่ดาวดำเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับตามธรรมเนียมของเราเช่นเคยนะครับเราก็จะมาแจกแผนให้คุณผู้ชมทางบ้านได้นำไปเล่นกันนะครับว่า patch ใหม่เนี่ยมันมีวิธีการเล่นยังไงบ้างเดี๋ยวจุจะพาไปชมหน้าตาแผนที่จุใช้ขึ้นมากันเลยครับ และนี่ก็คือหน้าตาแผนแสนสถานที่มาขยี้ patch ใหม่ขึ้นมาดาวดำครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับการวางตำแหน่งนะครับก็อยากเล่นอะไรใหม่ๆอยากลองว่า patch ใหม่มันจะใช้ได้ไหมก็เลยวางตำแหน่งเป็น ซี เอฟ ซะเลย นะครับกองหน้า ซี เอฟ ตัวนี้ขอสองเท้ามีความเร็วนะปั่นนอกกรอบได้ดีผมว่าถ้าถ้าถ้าตำแหน่งเนี้ยเอาปั่นนอกกรอบได้อะมันจะเวลี่กูดเลยเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องปั่นนอกกรอบพอสมควรนะครับปีกซ้ายปีกขวานะครับปีกขวาวะซันปีกซ้ายปีกขวานะครับขอมีความเร็วอย่างเดียวเลย ขอมีความเร็วอย่างเดียวเลยนะครับแบบได้สองเท้าด้วยก็ดีนะครับขอเร็วจี๊ดจี๊ดเลยอะนะครับส่วนกองกลางคู่นี้ ซี เอ็ม คู่นี้สำหรับแผนนี้ขอส่งบอลดีๆกับยิงไกลดีๆถ้าได้สองเท้าด้วยก็เวลี่กูดนะครับเพราะ patch ใหม่เนี่ย patch ใหม่ค่อนข้างที่จะส่งบอลทะลุช่องได้ค่อนข้างดีนะครับหรือเรียกง่ายๆว่ากดสามเหลี่ยมอ่ะกดปุ่มทะลุช่องอ่ะ patch นี้มันทำได้ดีนะครับส่วนกลางรับเนี่ยเกมรับเนี่ยขอแน่นๆนะครับยิงไกลมันๆก็ได้ส่งบอลดีๆก็จะยิ่งดีนะครับส่วนกองหลังเนี่ยโอ้โหใครมีกองหลังที่เวลี่กูดนะ patch ใหม่เนี่ยเขาปรับกองหลังให้มันแบบ ให้มันแบบว่าเก่งขึ้นเยอะอะ เอ ไอ มันอะนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราทุ่มซื้อนักเตะที่มันแพงๆจะช่วยได้เยอะสำหรับ patch นี้อิงตามค่าพลังนะครับขอเป็นตัวที่แบบชนแน่นๆเลยมีความเร็วเลยนะครับจะตอบโจทย์กับ patch นี้มากๆนะครับแบ็กซ้ายแบ็คแบ็กซ้ายแบ็กขวาขอแบบ เร็วด้วยแล้วก็เบียดปะทะได้ดีนะครับก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวจูจะพาไปชมวิธีการเล่นแผนนี้กันหน่อยดีกว่าครับว่ามันเล่นอย่างไง สวยครับ ไปครับแล้วเราการเด้นไง การเด้นออกปีกไปดิ การเด้นออกปีกแล้วก็โอ้โหดูการจ่ายทะลุช่องลูกนี้มันคือการจ่ายแบบใหม่แบบสับนี่คือการจ่ายแบบใหม่แบบสับที่มันสับและจ่ายจ่ายและสับ และลูกนี้เป็นลูกสูตรจากคุณผู้ชมทางบ้านส่งเข้าประกวดครับนี่คือลูกสูตรที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน ลูกนี้ ดิอาร์ดิอาร์ โอเคครับเอาแล้วครับกองหลังเราดักได้ลูกนี้เราต้องการเด้นการเด้นอย่างงดงามดูการการเด้นอย่างงดงามออกมาทางริมเส้นริมเส้นริมเส้นดึงหลอกดึงหลอกเล็กน้อยแล้วริมเส้นปั่นโอ้ การเด้น การเด้นหลอกล่อ หลอกล่อการเด้นโอ้โหแล้วดูลูกปาดลูกนี้โอ้โหปาดมรณะ สวย หลอกล่อ หลอกล่อให้มา เข้ากลางไป เข้าไปเข้ามาริมเส้นเข้ามาริมเส้นแล้วปาดมรณะโอ้โหนี่คือลูกปาดมรณะที่เอาชนะกองหลัง สวยครับ หลอกล่อเอาแล้วครับ หลอกล่อแล้วแล้วยกยาวๆข้ามมาที่ริมเส้นลูกนี้สวยมากสวยมากลูกนี้สวยมากสวยมากคือสวยสวยมากคือสวยแล้วปาดเข้ามาแล้วก็ซ้ำเข้าไปนี่คือแพดยกปาดสวยมั่วๆเฮ้ย เฮ้ย สวยครับเอาแล้วครับลูกนี้คุณผู้ชมลูกนี้คุณผู้ชมลูกนี้ ลูกนี้คุณผู้ชมยิงด้วยซ้ายคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน ตัวอื่นวิ่ง อย่างนี้เหรอพี่เปาอย่างนี้เหรอใช้ทักษะบุกแล้วก็ปัดอนาล็อกขวาครับ ไปครับ ไปครับ ตรงๆมาเลยครับลูกนี้คือผมวิ่งผ่านตลอดมาเลยครับแผนนี้คือแผนผ่านตลอด และนี่แหละคือลูกสูตรจากคุณผู้ชมทางบ้านของแท้ของแท้ ของแท้โอ้โห โอ้โห สวยครับ สวยมากครับ สวยครับหลอกล่อหลอกล่อ หลอกล่อแล้วยิงนี่คือแผนหลอกล่อแล้วยิงหลอกยิงแล้วล่อ รอไปก่อนไม่ต้องรีบครับกิจมันมันไม่ใช่การ์ด limited อะ แล้วดูการจ่ายทะลุซ่องลูกนี้เดี๋ยวโอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับลูกนี้ยังไงสิยังไงสิยังงี้ใส่ยังงี้ใส่ยังไงเออเออ ยังไงสิ ยังคืนกลับมาได้ ส่งมาเข้ากลางเห็นไหมการหลอกล่อของเรา เห็นไหมแล้วปั่นเห็นไหม นี่คือการหลอกล่อแล้วปั่นให้สนั่นทุ่งไปเลยครับแผนนี้ และลูกนี้เป็นลูกสูตรจากคุณผู้ชมทางบ้านส่งเข้าประกวดครับนี่คือลูกสูตรจากคุณผู้ชมทางบ้าน สวยครับ สวยครับลูกนี้อ้าว อ้าวน้องชายพี่ชิปนะเนี่ย นี่คือการการเด้นของแผนนี้ครับคุณผู้ชม ขอบคุณมากๆครับน้องชาย ไปครับเอาแล้วครับลูกเนี้ย ลูกเนี้ยริมเส้นพาขึ้นมาริมเส้นพาขึ้นมาแล้วให้ริมเส้นแล้วปาดลูกเนี้ยนี่คือลูกปาดมรณะอีกแล้วครับคุณผู้ชม สวยครับ เซตบอลกันใหม่ใจเย็น นะครับใจเย็นครับโอ้โหแล้วดูหลอกล่อลูกนี้แล้วดูหลอกล่อลูกนี้ดิพาเข้ามายิงแบบซิ่งๆครับคุณผู้ชม อารมณ์ไม่ดีเหรอวะฟิวเอ้ย เป็นไรวะน้อง ฮะ เมียไม่ให้มึงเปิดกิจเหรอวะ มาครับลูกนี้และหลอกล่อ หลอกล่อ หลอกล่อล้อหลอกหลอกล่อล้อหลอกให้มาเข้มเข้มลูกนี้ power shot ข้นๆให้มาเข้มเข้มแล้ว power shot คมข้นๆไง ปาดมรณะนะเนี่ย ปาดมรณะโอ้โห นี่คือลูกปาดมรณะที่เอาชนะกองหลังครับคุณผู้ชม สวยเด้ การเด้นเด้ การเด้นเด้ไปแล้วครับลูกนี้จะเป็นลูกปาดมรณะอีกหรือเปล่า ปาดมรณะอีกไหม หลอกล่อแล้วหักข้อ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับสำหรับแผนนี้นะถ้าชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับอ่ะเรามาพูดถึงวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นง่ายๆคือแผนนี้คือ แผนนี้มันเป็นแผนต่อบอลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจูจะเน้นสไตล์การต่อบอลให้ยืนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนให้ยืนกันใกล้ๆนะครับไม่ให้นักเตะยืนห่างกันให้เขายืนแบบว่าวิ่งเข้ามารับบอลตลอดเวลาจะทำให้เล่นง่ายสำหรับแผนนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งแผนเนี่ยมันเป็นแผนที่ค่อนข้างใช้ตัวริมเส้นที่มีความเร็วและปาดบอลเข้ามาตรงกลางนะครับถ้าใครเห็นจากไฮไลท์เนี่ยจะมีการปาดบอลเข้ามาตรงกลางเยอะมากเรียกว่าลูกปาดมรณะ นะครับก็ทำให้แผนนี้สมบูรณ์นะครับเนื่องจากเขา nerf นะครับเรื่องการเปิดมงเพราะฉะนั้นวิธีการแก้คือการปาดบอลพุ่งๆเข้ามาตรงกลางจะสามารถตอบโจทย์มากสำหรับ patch นี้ นะครับเดี๋ยวจูพาไปดูแผนและแท็กติกทีมกันหน่อยดีกว่าครับและนี่ก็คือแท็กติกทีมนะครับที่จูใช้ก็เล่นเกมรับแบบสมดุลนะแล้วก็เล่นแนวกว้างห้าเล่นแนวลึกสามนะครับเล่นเอ่อเกมบุกเล่นแบบต่อบอลแบบส่งไกลนะครับเนื่องจาก patch นี้เนี่ยถ้าเราเล่นแบบสมดุลเนี่ยการขึ้นเกมจะช้ามากเพราะว่าเอ่อเขาปรับมาเรื่องของเกมบุกอ่ะให้นักเตะแต่ละตำแหน่งมันเติมเกมบุกช้านะครับเรามาปรับส่งไกลก็ช่วยได้นิดหน่อย นะครับแล้วก็เล่นแนวกว้างสี่เล่นในกรอบเจ็ดแล้วก็เตะมุมสองฟรีคิกสองนั่นเองนะครับแล้วก็รูปแบบทีมเป็นแบบปกตินะครับมาดูในส่วนของแท็กติกนักเตะค่อนข้างสำคัญนะครับค่อนข้างสำคัญนะครับตรงเนี้ยนะครับเราไม่มีหน้าเป้าแต่ผมใช้แบบว่าเป็นเจาะทะลุกองหลังแล้วก็วิ่งหาช่องไปเลยนะครับคือพูดง่ายๆตำแหน่งเนี้ยจะไปอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับจะเติมจะสอดเข้าไปเข้าฮอตเข้าอะไรได้ดีนะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับในส่วนปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยผมเซตไว้แบบยืนติดริมเส้นเลยนะครับเราวิ่งเปิดบอลอย่างเดียวเลยเห็นไหมครับยืนเซตตำแหน่งปีกไว้เลยนะครับแล้วก็เล่นในกรอบเขตโทษแล้วก็ทะลุกองหลังนะครับจะมีจังหวะที่เขาแบบวิ่งสอดแทรกนะครับ patch ใหม่เนี้ยเวลามันยกข้ามหัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างโกงนะครับเพราะฉะนั้นให้นักเตะวิ่งทะลุช่องทำช่องทำทางได้เนี่ยยิ่งดีมากๆนะครับ ในส่วนของกองกลางสองตัวนะครับกองกลางสองตัวผมแนะนำว่าให้ร่วมดันสูงด้วยจะให้เขาเล่นเกมลุกด้วย นะครับให้เขาเล่นเกมลุกด้วยเวลาปาดเข้ามาก็จะมีพวกนี้วิ่งเข้าไปพวกนี้วิ่งเข้าไปมันทำให้ในกรอบเรามันค่อนข้างน่ากลัวนะครับแล้วก็เล่นแบบรอในกรอบนะครับส่วนกลางรับหนึ่งตัวจะเซตแบบว่าไม่ดันสูงเมื่อทำการบุกนะครับแล้วก็ให้ดูแลพื้นที่ตรงกลางนะครับกลางกลางเราก็เมื่อเราหันมาเราจะเจอเขาเสมอ นะครับเอาไว้ยิงไกลได้ด้วยตัวนี้เป็นเป็นทีเด็ดเลยสำหรับแผนนี้นะครับส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ขอมีความเร็วนะครับไม่ได้ปรับอะไรไว้เลยนะครับมีความเร็วแล้วก็เบียดชนดีแค่นี้ก็พอแล้วนะครับส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยหลายๆคนอาจจะชื่นชอบนะครับใครที่ซื้อเซนเตอร์แบ็กที่มันโหดๆมาอยู่แล้วคุ้มค่ากับเงินแน่นอน patch นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ jujija ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ